สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เสมอแต่ชนะ มันมีที่ไหนครับเสมอและแต่ชนะนะครับอ่ะเป็นยังไงก็มาฟังคำเฉลยแล้วกันนะครับ มากระดานที่หนึ่งวันนี้มหาเก้าลงลุยเองนะครับ เนื่องจากแฟนคลับติดต่อใครแล้วก็ไม่มีใครว่างนะครับอ่ะ เวทีนี้มอบให้มหาเก้า รับผิดชอบเองนะครับ ก็พอที่จะฉลาดอยู่แล้วครับ โปรแกรมหนักๆก็ไม่เอานะครับ เลือกโปรแกรมที่เราสามารถสู้ได้ครับ มาดูโปรแกรมนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้เป็นอย่างไรเล่นกันสั้นๆสองกระดานครับ ครับ เสมอแต่ชนะ เป็นยังไงครับ มากระดานที่หนึ่งนี้ ดู จะมีทรงกว่าคู่ต่อสู้นิดหนึ่ง ไปแล้วนะครับ ขยับไปเรื่อยๆ ขยับไปเข้าไปอีกครับ อืมอันนี้ก็สบายดีครับนี่ ถูกทางเราแล้ว สกัดเลยครับ ได้กินฟรีนี่นะครับ ถ้าได้กินฟรีแล้วก็หวานเลยครับกระดานที่หนึ่งนี้ เนี่ยครับเปิดกินฟรี นะครับ คู่ต่อสู้ยอมแล้วครับ มหาเก้าขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สองเลยนะครับ กับกระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่สองนี้ ดูอึดอัดนิดหนึ่งนะครับ เราเป็นฝ่ายเดินทีหลังก็เหมือนจะเสียเปรียบนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่ฝีมือนี่ครับ แลกตะพืชนะครับ แลกอย่างนี้โอกาสที่จะเสมอก็มีเหมือนกันนะครับ แลกอีกครับ หมากสูสีกันครับ โอ้โห สูสีกันมากๆเลยครับ อืม ครับ ทางเข้าฮอตไวที่สุดครับ อืมเอา อย่างนี้ก็ได้ครับ ยิ่งแรกยิ่งตัวน้อยลงเรื่อยๆนะครับ โอ้ หาทางเข้าฮอตครับ อืม ครับเข้าฮอตไปแล้ว อืม โอ้โห โอ้ยครับคงจะเสมอกันแล้วแบบนี้นะครับ อ้าวกินคนละตัวครับ ก็จะกำลังจะจบลงด้วยเสมอสำหรับกระดานนี้นะครับ นี่คือ ไขคำตอบว่า เสมอ แต่รวมแล้วเป็นฝ่ายชนะก็คือเสมอ แต่ชนะนั่นเองครับ ดูต่อไปกันให้จบไปแล้วกันครับ ขั้นเทพแรก กินแล้วก็ เหลือคนละตัวนะครับ ในกระดานที่สองนี้ จบลงด้วย เสมอกัน ทำอะไรกันไม่ได้ แต่รวมแล้ว มหาเก้าชนะหนึ่งศูนย์ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ